ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงชะตาในเดือนมกราคม สองห้าหกหก นะ เดือนที่ดาวพฤหัสยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่ ดาวเจ้าตัวคุณก็ยังมีตำแหน่งเป็นประอยู่ นะครับ ช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้ามกราคม ช่วงนี้จิตตกนะครับ เปิดปีใหม่มาทำไมเป็นอย่างนั้นไม่รู้ น้อยๆจิตตก ไม่ค่อยมีความสุขคิดมาก อารมณ์เสียง่าย คิดไปทางด้านลบ มีอะไรเข้ามาก็ไม่ได้ถูกใจ นะครับ รู้สึกเป็นช่วงที่ชะตาชีวิต ความคิดความอ่านของเราค่อนข้างที่จะมีปัญหา มันหงุดหงิดอะนะครับ พอวันที่ เอ่อสิบเอ็ดจนถึงสิบห้าถึงจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น สิบเอ็ดจนถึงสิบห้ามกราคมสบายใจขึ้น แฮปปี้ขึ้น รู้สึกปลอดโปร่งขึ้น ดีกว่าช่วงหนึ่งถึงสิบเยอะเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะ สิบหกจนถึงยี่สิบอ่าช่วงนี้ยิ่งแฮปปี้ขึ้นไปอีกครับหนังคนละม้วนกับช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบ มีความรู้สึกสบายใจ มีความรู้สึกปลอดโปร่ง ยิ่งขึ้น มีอารมณ์ค่อยอยากจะทำโน่นทำนี่หน่อยก่อนหน้านั้นมันไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะทำอะไรเท่าไหร่นะครับ พอมาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้า การเงินการทองขยับดีขึ้น แล้วก็เป็นช่วงนะครับที่พีคมากๆในเรื่องการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ นั่นหมายความว่าการเงินการทองดวงวาสนาการเงินของคุณขยับดีขึ้น ติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จดี นะครับโดยเฉพาะ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ ช่วงนี้รับทรัพย์รับโชคเลยแหละ นะครับ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด รับทรัพย์รับโชค มีเงินมีทองเข้ามาหลายๆทาง ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปเล็งลัคนาอยู่กับดาวเสาร์ได้คู่ธาตุไฟ การที่ดาวมันได้คู่ธาตุไฟในเรือนการเงินตรงนี้นั่นหมายความว่าคุณน่าจะได้รับการสนับสนุนการอุ้มชูอะไรบางอย่าง ในเรื่องการเงินการทองนะครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่การเงินการทองของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จเป็นช่วงที่จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับจากช่วงกลางๆเอ่อช่วงยี่สิบจนไปถึงสิ้นเดือน เป็นช่วงที่มีความรู้สึกแฮปปี้มากฉะนั้นคุณจะเห็นว่าช่วงต้นๆเดือนน่ะหนึ่งถึงสิบเนี่ยไม่โอเคเลย ไม่โอเคเลยมีความรู้สึกไม่มีความสุขไม่แฮปปี้เลย มันจะมาแฮปปี้ขึ้นก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นปลอดโปร่งมาก แฮปปี้มาก ติดต่ออะไรก็ได้รับความสำเร็จได้ผลนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพฤหัสยังคงเล็งลัคนาของท่านอยู่ และที่มันดียิ่งไปกว่านั้นคือดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกับพฤหัสนั้นโคจรไปโยกหน้ากับดาวพฤหัส นะ ชาวกันที่ยังโสดน่าจะมีคนมาหมายปองมาชอบพอกัน เป็นความรักเป็นความชอบพอที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างที่จะมีไมตรีที่ดีซึ่งกันและกัน แต่ก็เน้นและย้ำว่านะครับจะเป็นความรักที่อาจจะอยู่คนละที่คนละทางกัน แต่ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่ดีต่อกันนั้นมีให้ตลอดในความหมายของดาวอาทิตย์ที่ไปโยกกับดาวพฤหัสตรงนี้คนโสดก็จึงได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวความรักตรงนี้โดยเฉพาะกลางๆเดือนไปแล้ว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วดาวที่มีการโยกแบบนี้เสาร์ก็โยกกับพฤหัสอาทิตย์ก็โยกกับพฤหัสนะในเรือนคู่ครองตรงนี้นั้น นะครับ ต้องบอกว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วถ้าความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเคนัก นะครับต้องเอาใจใส่ดูแลกันให้มากสักนิดหนึ่ง ชาวกันกับคู่ของชาวกันที่มีคู่อยู่แล้วเหมือนกับมันมีความห่างๆกันในทางความรู้สึกแหละครับ แปลความหมายได้สองอย่างคือทำงานคนละที่คนละทางกันหรือสองมันติดต่อสื่อสารกันน้อยเกินไป นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันโชคดีครับ